ถ้าคุณเป็นคนเหนือกำลังหาเงินหมุนแบบไม่ต้องไปง้อใคร ไม่ต้องขอญาติไม่ต้องใช้คนค้ำวันนี้เรามีคนกันเองมาแนะนำให้รู้จัก บริษัทนี้เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะ เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่เริ่มต้นจากสายเลือดธุรกิจตระกูลสุวิทย์ศักดานนท์ตั้งบริษัทมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ตอนนี้โตไวมาก มี สี่ร้อยสามสิบห้า สาขาใน สิบเอ็ด จังหวัดภาคเหนือ ซึ่งก็ใหญ่กว่าเซเว่นบางพื้นที่ซะอีก
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ
สินเชื่อวันนี้เนี่ยเน้นปล่อยสินเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคล แต่วันนี้เราไม่ได้มาชวนซื้อรถนะ วันนี้ขอแนะนำสินเชื่อที่เหมาะกับคนกันเองแบบเราๆ สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์หรือชื่อเต็มๆก็คือสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพ ฟังชื่อเหมือนก็จะเล็กน้อยนะ แต่เงินเข้าไวใครๆก็รัก ลองคิดดูนะ สมมุติว่าคุณเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์แล้วเงินขาดมือ เงินจะหมุนซื้อเสื้อผ้าล็อตใหม่เนี่ยไม่มี แล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็จ่อ ซี เอฟ กันเป็นสิบ หรือว่าคุณจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์อยากจะซ่อมรถเครื่องมันอืดยางมันรั่ว ถ้าไม่มีเงินทุนที่จะซ่อมก็รับงานไม่ได้อีก นี่แหละ มันก็เลยเหมาะกับสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์เพราะว่าที่นี่เนี่ยผ่อนได้ยาวๆเลยนะ สูงสุด สี่สิบแปด เดือน ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องใช้ทะเบียนรถ ใช้แค่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็สมุดบัญชีขอกู้ได้เลยนะ ที่สาขาใกล้บ้าน หรือกู้ออนไลน์ก็ได้ สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ตัวนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ไหน แนะนำให้ไปหาเขาที่นิ่มลีสซิ่งแต่ก็ใช่ว่าใครจะไปแล้วจะกู้ได้นะ ต้องมีคุณสมบัตินิดหน่อย เป็นบุคคลธรรมดา อายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปี เคยผ่อนอะไรสักอย่างมาแล้วนะ อย่างน้อย หก เดือน ไม่ติดแบล็คลิสต์ของบริษัทนิ่มลีสซิ่งเน้นเลยว่าเฉพาะกับนิ่มลีสซิ่งเท่านั้นที่คุณไม่ควรจะติดแบล็คลิสต์กับเขา แต่ถ้าติดจากที่อื่น อันนี้ค่อยว่ากัน แล้วถ้าเกิดคุณขอกู้แล้วเนี่ยต้องรอนานไหมไม่นะ แค่ หนึ่งถึงสอง วันทำการเนี่ยก็รู้ผลแล้ว แต่ต้องย้ำว่าเอกสารต้องครบ แล้วก็เอกสารเป็นปัจจุบันด้วยนะ อย่าเอาเอกสารในปีก่อนๆเนี่ยมาให้พี่นิ่มเขาดู เดี๋ยวพี่นิ่มเขาจะงง ใครที่สนใจจะหมุนเงินทำทุนเปิดร้านขยายอาชีพ ก็ลองคุยกับพี่นิ่มดู สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนกันเองแบบเราๆนี่เอง กด add ไลน์ไปที่ at sign นิ่มลิสซิ่งหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรา เพราะว่าเราเนี่ยจะพาไปรีวิวทุกสินเชื่อที่สมัครได้จริง ไม่จกตา
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ